ห้าสี่สามสองครับไปเนาะอ่ะหมอปลายครับวันนี้มาอ่าร่วมรับรางวัล
ค่ะ ค่ะ
The Viral Hit Award เป็นสาขาอะไรยังไงครับ
ก็เป็นสาขานักธุรกิจนะคะ
ครับ
น่าจะเป็นเอ่อสิ่งที่ได้เนาะส่วนใหญ่น่าจะได้จากการที่เราเอ่อพยายามคิดค้นนวัตกรรมใหม่ที่เป็นสายมูนะคะ ให้เข้ากับยุคปัจจุบันให้ได้มากที่สุด อย่างที่ทุกๆเห็นทุกคนเห็นนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีผ้าโกยดวงนะคะ ที่พกพาไปไหนก็ได้นะคะ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็เอ่อดูไม่มูไม่น่ากลัวจนเกินไปแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ปายทำก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ประจำวันอย่างเช่น
ครับ
ยาสีฟันนะคะ สบู่ แล้วก็พวกเครื่องสำอางที่เป็นสายมูแบบมูสุดๆ แต่ดูไม่รู้ว่ามูค่ะ
ครับอืมจนกลายเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมแห่งปีไปเลยกับตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับเราแบบทำมามันสำเร็จอะไร
ใช่ค่ะ อืม คือจริงๆไปก็ทำผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยมาก็เกือบสิบปีแล้วนะคะ ก็สู้ฟันฝ่ากันมาพอสำเร็จมาช่วงปีนี้ไปก็เป็นเป็นผลงานที่ดีใจมากๆว่าเราไม่ใช่แค่หมอดูแต่เราก็ยังเป็นแม่ค้าได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมี plan จะทำอะไรต่อหรือขยายอะไรไปอีกไหมครับ
ก็ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะคะที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีชื่อใหม่นะคะ
ครับ
บอกที่นี่เลยว่าชื่อว่า Cleola นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไว้ใช้ลงนะโดยเฉพาะนะคะ ใครที่มีผิวหน้าที่มีปัญหาอยู่ เราก็เหมือนกับการไปอาบแสงจันทร์เหมือนพระนางคลีโอพัตราอะไรแบบนี้นะคะ ง่ายๆก่อนแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อพวกกาแฟพวกอะไรอย่างนี้ที่ผ่านการทำพิธีการปลุกเสกมาทั้งหมดแล้ว แล้วก็ดื่มได้ทุกคนใช้ได้ทุกวัยค่ะ
เออไอ้นี้จะออกมาช่วงประมาณไหนอะไรยังไง
ก็น่าจะประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วค่ะ
โอ้แต่กับรางวัลนี้ที่เราได้รับวันนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะจริงๆเอ่อความรู้สึกของไมค์เนาะปกติไปน่าจะโดนแต่ดราม่าแต่ไอ้เรื่องที่แบบว่ามันเป็นรางวัลหรือมันเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจอ่ะก็ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ค่อยได้รับสักเท่าไหร่แต่ปีนี้ก็ยังมีคนเห็นคุณค่าก็เลยดีใจมากๆเลยค่ะ
เออ โอ
ค่ะ
้
อืม
แต่ที่ Talk of the Town มากเลยคือสิ่งที่หมอปลายได้ทำนายแล้วกลายเป็นจริง้ขึ้นมา
ได้ทำนายไว จริงๆขึ้นมา
ค่ะ
กับกับล่าสุดที่ถูกพูดถึงคือการทำนายในช่วงสงกรานต์เนี้ย
อืม
สงกรานต์เออ
ค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ก็หนักหนาอยู่เหมือนกันนะคะในเรื่องของที่ปายทำนายไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วมันก็ก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถือว่ามันเป็นเป็นการเตรียมตัวเนาะไม่ได้ให้ทุกคนตระหนกนะคะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์แบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ขอให้เตรียมตัวเอาไว้นะคะจะได้ไม่แบบเอ่อไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยหลายๆคนน่ะก็คือโทรมา
ค่ะ
feedback เหมือนกันว่ารอดชีวิตจากสิ่งที่ปายพูดมาเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ที่ที่ที่พี่หมอเห็นมันมันจะรุนแรงหรืออันตรายแบบ
อืม
ประมาณไหนครับที่เรา หน่อย
จริงๆสิ่งที่เกิดไปไปถือว่าแรงมากแล้วนะ
เออ
อ่ะหลังจากนี้น่าจะซอฟต์ลงแต่เราน่าจะรู้สึกถึงความสั่นไหวเรื่องของการตกแต่งบ้านตกแต่งตึกอะไรแบบนี้ค่ะก็น่าจะเป็นสัญญาณช่วยให้เรามีชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น
เออ อืม
แล้วจากเนี้ยค่ะจะมีแบบเหตุการณ์เดิมที่เกิดขึ้นอีกซ้ำอีกต่อจากนี้ไหมคะ
มันซ้ำอีกไหมครับ
อืมมีค่ะแต่ว่าไม่หนักเท่ากับที่ผ่านมา
ประมาณช่วงไหนคะเราเผื่อเรา
ประมาณช่วงไหน
จริงๆก็ช่วงหลังสงกรานต์นี้แล้วก็ประมาณเดือนพฤษภานี้นะคะอยากให้ทุกคนระวังในเอ่อ
เออ
ศูนย์สี่ชั้น <laughs> ใช้คำนี้สูงประมาณศูนย์สี่ชั้นศูนย์ห้าชั้นประมาณนี้ก็ระวังตัวกันหน่อยเวลาไปก็คือรีบทำธุระแล้วก็รีบออกมาแล้วกันไม่ต้องไปอยู่นาน
อ๋อ อืม
ค่ะ
แต่ว่าที่หมอบอกว่าจะมีอักษรย่อจังหวัดเป็นนู่นนี่นั่นอันนี้มันจะเกิดขึ้นหรือยังไงครับเป็นกอไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็พอพูดปุ๊บก็เลยไปเช็คดูนะคะมันมีรอยเลื่อนจริงๆมันมีรอยเลื่อนอยู่พาดผ่านจังหวัดที่ไปพูดคือกอไก่
เออ ครับ
ก็เลยแอบกลัวเหมือนกันแล้วก็หลังจากที่ไปพูดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นตัว V
ตัวบี
ก็สั่นแล้วนะคะแล้วก็ตัว P ก็สั่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้
ค่ะ
เนาะและเขาเรียกว่าอะไรนะรอยเลื่อนแถวๆเนี้ยค่ะมันมันใกล้กับบ้านเรามากๆมันควรจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่เราควรจะแบบเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจที่จะระวังได้แล้ว
เลยเรื่อง อืม
แล้วจากเนี้ยค่ะจะมีเหตุการณ์อื่นๆที่มีความรุนแรงนอกจากเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินจากนี้ต่อไปมีอะไรจะ
นอกจากเออแผ่นดินหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ฝากเตือนไหมคะ
เออแปลว่าแผ่นดินนี่มันไกลตัวที่สุดแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มากลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดแล้ว ถ้าจะเตือนหลังจากนี้อืมอาจจะให้ดูในเรื่องของเศรษฐกิจน่าจะสำคัญกว่านะคะ
อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวเราจะโดนแทนที่จากคนต่างชาติค่อนข้างเยอะ ดีไม่ดี พี่ๆนักข่าวตรงเนี้ยอาจจะกลายเป็นอยู่ดีมีต่างชาติเข้ามาแซมหลายภาษาอะไรอย่างนี้ก็ก็เป็นไปได้ เราก็ยึดอาชีพของเราให้มั่นนะ
เราก็ไปก่อน
ใช่ค่ะ
เออแล้วนอกจากนี้มันจะมีดราม่าบางคนอาจจะแบบว่าเออเห็นแย้งที่ทำนายไปมันนู่นนี่นั่นมันแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหมอปลายหลากค่อนข้างหลากหลายดราม่าที่แบบเข้ามาทำ
อืม ค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็ ก็ดราม่าเยอะมากเนาะเกือบจะทุกทุกทิศทุกทางทุกวงการเหมือนกันแต่ก็
ทุกอย่าง เออ
แปลว่าพี่ๆทุกคนเข้าใจแหละค่ะว่าคำทำนายมันคือคำทำนายเนาะ
ครับ
แล้วก็เราอยู่กับตรงนี้มาก็เกือบสิบกว่าปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังรับไหว
อืม
ก็ยังรับไหวแต่ว่าอะไรที่ไปทำนายส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ขอแค่ว่าให้มันไม่เกิดแล้วกันค่ะ
อืม
อืม
อย่างอินฟูล่าสุดที่แบบว่าจะมีแบบไลฟ์สดแล้วเกิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หมอปลายก็ดูไว้
อืม ค่ะ
เออว่าเขาจะยังไงครับเท่าที่เห็นว่าเขาจะเป็นยังไง
อืม
การกตตหรืออะไรไง
อ่า ก็คือในเคสนั้นวงเล็บนะคะ
ครับ
จะเป็นคนที่ทำธุรกิจสีเทามาก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจสีขาวจั๊วก็ไม่น่ากังวลไม่น่ามีปัญหาตรงนั้นก็คือเป็นธุรกิจสีเทาแล้วก็พลาดแล้วก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็พลาดอีกโดยกลับมาทำธุรกิจสีเทาเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีคนก็อาจจะแบบว่าโยงไปถึงพอพานอะไรอย่างเงี้ยเรายังไงบ้างเอ่ยนะตอนนี้เขาก็ออกมาพูดแล้วว่าเออ
เออ เออไปไม่รู้นะ
จะเป็นเขาหรืออะไรยังไง
ไม่ไม่ หรอไม่ไม่ใช่นะไม่ไม่เกี่ยวคนนี้เลยไม่ใช่เลยนะ
ไม่อ่า ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยนะคะใช่ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
เออ ครับ
เออ
แล้วแล้วหมอปลายเห็นเห็นเป็นภาพยังไงคะสำหรับ
เนาะ
คนที่อย่างเงี้ย
อ่า
ผิวเข้มค่ะ
อยู่เข้ม
ใช่
เป็นผู้หญิง
เฮ้ย
ผมยาวเหมือนผู้หญิง
เออ
อืม
อ่าแต่ไม่ไม่ได้พูดว่าเป็นใครนะคะไม่ได้ไม่ได้ระบุนะ
แต่
ผิวเข้ม
ผิวเข้มค่ะ
เข้ม ผมยาวเหมือนผู้หญิง
ใช่ให้กำลังใจกันดีกว่าอย่าระบุเลยว่าเป็นใครแต่ขอให้ให้กำลังใจกับทุกคนที่ที่มีลักษณะประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าการทำธุรกิจมันมีปัญหาอยู่ในชีวิตก็ขอให้แข็งแรงกลับมาฮึดสู้แล้วก็อย่ากลับไปทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำอีกดีกว่า
อืม แล้ว
มีอะไรอยากจะเตือนไปถึงเขาไหมคะ
จะเตือนเขามีไหมครับ
ถึงเขา ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร <laughs> เนาะเอาต้องบอกอย่างนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วขอให้ไม่มีคนคนนั้นจริง
เออเตือนไว้ก่อน
ครับ
ขอให้ไม่มีข่าวนั้นเกิดขึ้นจริงแต่ขอให้กำลังใจกับทุกคนที่เจอภาวะเศรษฐกิจที่มันน่ากลัวแบบนี้นะคะคนที่ไม่มีเงินมันคือสิ่งที่ที่น่ากลัวที่สุดที่สุดแล้วลำบากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันคือวิกฤตเราสามารถหาโอกาสได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้หาเงินโดยการ ทำมาค้าขายสุจริตจะได้เงินเยอะมากๆในช่วงนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะให้กำลังใจกันค่ะ
แล้วดวงคนในวงการบันเทิงตอนเนี้ยหมอปลายต้องระมัดระวังอะไรหรือมีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิงไหมครับดารานักแสดงศิลปินอย่างเนี้ยครับ
อืม จะมีศิลปินกลุ่มนะคะหนุ่มๆหนุ่มแบบ
แบบ
สิบเจ็ด สิบแปดไม่เกินยี่สิบสามนะคะขับรถหรือว่าไปรถแบบรถตู้นะคะไปต่างจังหวัดหรือออกไปต่างประเทศระหว่างเมืองกับเมืองให้ระวังนะคะไม่ใช่เออน่าจะเป็นอุบัติเหตุจากการเดินทางมากกว่ารถสีขาวๆเทาๆขอให้ไม่เกิดขึ้นค่ะ
แต่ไม่เป็นไม่ไม่
ไม่ได้รุนแรง
เออก็แฟนคลับกลุ้มใจอะ ค่ะแฟนคลับกลุ้มใจแต่ไม่มีใครไม่มีใครแบบเป็นอันตรายขนาดนั้นค่ะ
อยากให้หมอปลายแบบฝากเตือนเกี่ยวกับช่วงนี้อาจจะเป็นแบบสงกรานต์ใกล้แล้วอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังอะไรกันยังไง
อืม อืม ก็สงกรานต์นี้นะคะปีใหม่อย่าทะเลาะกันนะเพราะว่าภาพที่ไปเห็นทะเลาะกันรอบเนี้ยค่ะมันอาจจะไม่ใช่แค่แบบว่าเอามือตีเฉยๆไม่ใช่แค่ขวดแต่มันอาจจะเป็นของที่เป็นเรียกว่าอาวุธรุนแรงนะคะแล้วก็น่าจะอยู่แถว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 ๆนี้ด้วยก็อยากให้ใจเย็นๆนะคะถ้าเขาไม่รักเราหรือเขาหันหน้าไปหาคนอื่นก็อย่าไปสนใจเขาสนใจแต่คนที่เขาอยู่ใกล้เราแล้วเขา happy ดีกว่าค่ะอืมเนาะ
อ่า โอเค
โอเคค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ